ห้อยธงผะเหวดลงมาเนี่ยแสดงว่ามันถึง ใกล้เทศกาลงานบุญผะเหวด บุญเดือนสี่ นะครับบุญฟังเทศพระเวสสันดร ในธงเนี่ยจะบอกลักษณะถึงความเป็นมาของธงผะเหวดของเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับพระเวสสันดร ชาดก นะครับแต่ละผืนเนี่ยจะมีทั้งช้างมีทั้งรูปสัตว์มีทั้งการเทศ นะครับนี่คือธงผะเหวดแล้วการทำธงผะเหวดต้องใช้กี่ทอเท่านั้นปัจจุบันนี้ธงผะเหวดมีอยู่สองแบบ คือแบบดั้งเดิมและแบบประยุกต์แบบดั้งเดิมก็คือว่ามีความยาวอย่างน้อยๆสี่เมตรครึ่ง ถึงห้าเมตรแล้วก็มีลวดลายแบบนี้ที่เห็น นะครับประกอบไปด้วยของเรื่องราวของบุญผะเหวดมีสัตว์ประจำตำนานช้างม้าควายหนูอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ความกว้างของธงเนี่ยสามสิบเซน อย่างต่ำ แบบประยุกต์นั้นเพิ่งคิดมาใหม่ๆคิดมาประมาณสักสิบปีได้ นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยากให้ว่าเออถ้าแบบดั้งเดิมเนี่ยมันทำยาก บางคนไม่อยากทำเลยก็เลยทำเป็นธงประยุกต์สั้นขึ้นยาวสามเมตรครึ่ง ส่วนประกอบอาจจะเป็นพลาสติก แต่ต้องมีลวดลายอยู่ลวดลายไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับบุญผะเหวด ลายอะไรก็ได้ ลายธงชาติลายประตูสาเกตลายหอโหวต ได้หมด นั่นคือประยุกต์
ถ้าการสืบทอเราก็ทอมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เราเนาะ อันทอทุ่งนี่เขาก็มาเริ่มทอแต่ปีห้าห้าเนี่ยค่ะผ้าบุญร้อยเอ็ดนี่ทุงร้อยเอ็ดเนี่ย เราก็มีกลุ่มของเรามามาทอใช่ไหมคะมันสื่อถึงก็ความสำคัญที่ผ้าบุญร้อยเอ็ดใช่ไหมคะ มันก็มี ประตูประตูสาเกต แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็เต่าน้อย มารวมกันแล้วเขาก็มาเอิ่นว่า ผ้าบุญร้อยเอ็ด คือ เราทอผ้าบุญใช่ไหมคะ การทอ ธงแล้วก็เกี่ยวกับ จังหวัดร้อยเอ็ดเรานี่แหละความหมายอะไรสื่ออะไรอะไรก็อยู่ตรงนั้นในผ้าผืนนี้ค่ะถ้าเราทอธรรมดาเราไม่ใส่ไม้มันก็ง่ายกว่าที่มาใส่ไม้ทอธุง ถ้าเราใส่ไม้เราก็มาเสียเวลาการมาเหลาไม้ เราก็มาเออคนที่สั่งทออย่างเงี้ยเขาจะเอากี่ไม้กี่ไม้เขาจะให้เราทำยังไงยังไงทรงไหนแบบไหน คือธงมันจะไปได้หลายวิธีลักษณะแล้วเขาจะสั่งมา เราก็ทำแบบเขาทำตามแบบเขาความหมายของเขาอย่างเต่าน้อยอย่างเสียมันก็เป็นว่าอายุยืน หยดแก้วกะสวยงามคือมันลงมาจากฟ้าลงมาอย่างเงี้ยหยดลงมาลงมาอย่างเงี้ย
การทำธงผะเหวดเนี้ยจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับแม่บ้าน วิสาหกิจในหมู่บ้าน ได้ มีรายได้อีกอย่างหนึ่งว่างเว้นในการทำนา นะครับซึ่งเขามีกี่กระตุกเขาทอผ้าอยู่แล้ว นอกจากท่านจะทอผ้าขายผ้าพื้นบ้านพื้นเมืองขายทอผ้าไหมขายก็มาทำธงผะเหวดเป็นการสร้างรายได้ให้กับทางหนึ่งสืบสานประเพณีให้ ให้ ธงผะเหวดคู่กับงานบุญผะเหวด